สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับและในวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงนั้นก็คือเรื่องของการ Rerun Event Seasonal ทั้งหมดนะครับหลังจากประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับทาง Capcom เนี่ยเขาได้ Twitter ประกาศมานะครับว่าช่วงครบรอบ หนึ่ง ปี Monster Hunter World Iceborne เนี่ยเขาจะทำการ rerun ตัว Seasonal Event ทั้งหมดที่เคยมีมาเลยนะครับก็เป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พลาด Event แรกๆนะครับที่เขาปล่อยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของต้นเกม iceborne นะครับ Event หลักๆที่เขาจะ rerun นะครับจะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนั่นก็คือ Holiday Joy Festival นะครับ Grand Appreciation Festival นะครับแล้วก็ Event สุดท้ายคือ Full Bloom Festival ครับผมซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย Event พวกนี้นะครับมันจะ reward เราด้วยชุด layer ประจำ Event นะครับก็คือชุดประจำ Event นั่นแหละรวมไปถึงยังจะมีตัว Pendant นะครับจี้สร้อยของตัวประจำ Event ด้วยเหมือนกันเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า layer ที่เขาจะ reward เราในระหว่าง Event เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือชุดอูหลงนะครับชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่หลายๆคนเนี่ยถามผมเข้ามาเลยว่ามันจะ rerun เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดหลักที่ผมใช้อยู่โดยตลอดเลยนะครับในส่วนของกางเกงกับถุงมือตรงถุงมือเนี่ยถ้าเป็นของฝั่งผู้ชายนะครับในกรณีที่เราใส่ชุดอูหลงนะครับแล้วเราไปหยิบ Slinger มาชุดนี้เนี่ยมันจะทำให้มือเราติดไฟนะครับเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่เท่มากๆนะครับแต่ทางฝั่งของชุดผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ติดไฟนะครับมีเฉพาะของผู้ชายเท่านั้นถ้าใครเล่นเป็นตัวผู้หญิงก็ไม่สามารถทำมือติดไฟได้นะครับต่อมาชุดที่สองนะครับก็คือชุดอวกาศหรือว่าชุด Astra นะครับชุด Astra เนี่ยนะครับตัวคัชคอของมันเนี่ยจะมีการเรืองแสงออกมาด้วยนะครับเหมือนกับ background วิดีโอที่ผมใส่ไว้ตอนนี้นะครับและชุดที่สามนะครับนั่นก็คือชุด Rose นะครับชุดดอกกุหลาบเป็นชุดคุณชายชุดนี้เนี่ยก็จะได้มาจาก Full Bloom Festival นะครับหรือว่าเทศกาลดอกไม้บานส่วนวิธีได้มาของ Layer Armor ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ วี ไอ พี Ticket ของ Event ต่างๆในการ craft นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราจะเอาชุดอูหลงนะครับมันเป็นชุดประจำ Event Holiday Joyful นะครับก็คือเราจะต้องหา วี ไอ พี Ticket ของ Holiday Joyful มา ห้า อันเพื่อใช้ในการ craft ชุดนะครับแล้ววิธีจะได้ Ticket วี ไอ พี มานะครับก็ง่ายๆเลยในช่วงระยะเวลา Event สองอาทิตย์ตรงนั้นนะครับไม่ว่าเราทำ quest อะไรเนี่ยมันจะมีโอกาส drop นะครับทุก quest เลยให้เรานะครับ วี ไอ พี Joyful Festival หรือว่า วี ไอ พี ของ Event ต่างๆในช่วงระยะเวลา Event นั้นๆนะครับก็คือหลักๆเลยต้องมาเล่น quest นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะ drop ได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะต้องทำชุดแบบธรรมดาของมันก่อนนะครับซึ่งชุดแบบธรรมดาของมันเนี่ยเราสามารถ craft ได้จากตั๋ว ticket แบบธรรมดาของมันนั่นแหละแล้วไอ้ตั๋ว ticket แบบธรรมดานะครับมันจะได้มาจาก quest รายวันประจำ Event นั้นๆนะครับก็พอเราใส่ชุดธรรมดาห้าชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาส drop ตั๋วแบบ วี ไอ พี ให้กับเรานะครับแล้วไอ้เจ้าตัว Event ต่างๆตรงนี้นะครับมันไม่ได้ run พร้อมกันนะครับคือเขาจะ rerun ไปทีละ Event นะครับผลัดกันไปอย่างละสองอาทิตย์ Event แรกนะครับนั่นก็คือ Holiday Joyful Festival นะครับเขาจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับไปจนถึงวันที่ สาม กันยานะครับต่อมา Event ที่สองนั่นก็คือ Grand Appreciation Festival นะครับมันจะเริ่มที่วันที่ สี่ กันยานะครับไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับและ Event สุดท้ายนะครับ Full Bloom Festival มันจะเริ่มวันที่ สิบแปด กันยาไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยานะครับ ก็คือเดือนต่อไปเนี่ยเดือนกันยานะครับทั้งเดือนเลยก็จะมี Event นะครับ rerun อยู่ตลอดเลย แล้วในปกติแล้วนะครับในช่วงของ Seasonal Event เนี่ยเขาจะดึงตัว Quest Event ทั้งหมดกลับมาเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปไล่ทำ Quest Event ที่พลาดกันไปนะครับตัว Layer ตัวอื่น Layer อาวุธนะครับต่างๆ รวมไปถึงพวก Quest Craft ของต่างๆ ก็จะกลับมาหมดเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทราบว่า Quest Event แต่ละตัวนะครับจะ reward อะไรให้กับเราบ้างนะครับผมก็เคยทำนะครับเป็นสรุปรวม Quest Event ทั้งหมดของภาค iceborne เอาไว้แล้วนะครับสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าตรงลิงก์คลิกด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับสรุปกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยพลาด Event ครั้งที่แล้วไปนะครับก็เช็ควันกันให้ดีๆนะครับรอบนี้จะได้ไม่พลาดอีกนะครับมาเล่นมาเก็บชุด layer ให้ครบนะครับทั้งชุดตรุษจีนนะครับชุดอวกาศและสุดท้ายก็คือชุดดอกกุหลาบนะครับชุดคุณชาย รวมไปถึง Quest Event ต่างๆนะครับผมคิดว่าเขาก็น่าจะ rerun ทั้งหมดใน Seasonal Event เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง mattmass กันด้วยนะครับและถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ Event ต่างๆอีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆกันด้วย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับวันนี้ mattmass Gaming ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ